เพื่อนครับ เรามาดูกันว่าไม่มีใบขับขี่ประกันรถยนต์จ่ายอย่างไรนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ถามเข้ามาเยอะมากนะครับในกรณีที่มีน้องคนหนึ่งนะครับ ไม่มีใบขับขี่นะครับแล้วก็ขับรถเนี่ยไปชนคู่กรณีเสียชีวิตนะครับประกันจ่ายหรือไม่อย่างไรเรามาดูกันครับ ประกันนะครับมีอยู่สองประเภทหนึ่งก็คือแบบบังคับก็คือพรบก็เรียกว่าประกันภาคบังคับนะครับสองคือประเภทสมัครใจก็คือทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เรามาดูก่อนว่าพรบหรือประเภทบังคับจ่ายอย่างไรนะครับพรบนะครับในกรณีที่บุคคลขับรถโดยไม่มีใบขับขี่นะครับไปชนคู่กรณีเสียชีวิตพรบจ่ายครับในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดนะครับจ่ายเต็มด้วยก็คือ ห้าแสน นะครับพรบไม่อยู่ในข้อยกเว้นไม่มีใบขับขี่หรือเมาแล้วขับพรบก็จ่ายนะครับอันนี้คือส่วนของพรบต่อไปครับก็คือรถยนต์ภาคสมัครใจนะครับก็มีประเภทหนึ่งประเภทสองบวกประเภทสามบวกและประเภทสามนะครับคุ้มครองหรือไม่อย่างไรเรามาดูกันครับความรับผิดต่อบุคคลภายนอกซึ่งมีอยู่ในประเภทหนึ่ง สองบวกสามบวกและประเภทสามคุ้มครองความเสียหายที่เราเป็นฝ่ายผิดนะครับไปชนคู่กรณีนะครับคุ้มครองทั้งสองกรณีย้ำคุ้มครองทั้งสองกรณีคือชีวิตจ่ายเต็มนะครับก็คือตอนนี้กฎหมายใหม่นะครับบังคับไว้หลังหนึ่งเมษายนหกสามคือไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทหรือถ้ากรมธรรม์ระบุเอาไว้หนึ่งล้านก็จะจ่ายหนึ่งล้านโดยไม่ต้องต่อรองนะครับสองคือทรัพย์สินคู่กรณีครับไม่มีใบขับขี่นะครับแล้วขับรถไปชนทรัพย์สินคู่กรณีก็จ่ายเต็มนะครับแต่ไม่เกินวงเงินที่ระบุไว้หน้าตารางกรมธรรม์นะครับเช่นประเภทหนึ่งนะครับ ของทรัพย์สามัคคีประกันภัยอ่าขั้นต่ำก็คือทรัพย์สินหนึ่งล้านชีวิตก็คือห้าแสน สองบวกทรัพย์สินหนึ่งล้าน ชีวิตก็คือห้าแสน สามบวกทรัพย์สินก็คือหนึ่งล้านชีวิตก็คือห้าแสนชั้นสามธรรมดานะครับที่เป็นรถเก๋งเบี้ยพันแปดนะครับเราคุ้มครองคู่กรณีก็คือชีวิตคนละห้าแสนนะครับแล้วก็ทรัพย์สินขั้นต่ำก็คือ จ่ายไม่เกินหนึ่งล้านตามหน้าตารางกรมธรรม์โอเคไหมครับทีนี้ถามว่าแล้วไม่มีใบขับขี่ประกันรถยนต์จ่ายหรือไม่สรุปคือจ่ายนะครับจ่ายคู่กรณีคือพรบจ่ายเต็มห้าแสนนะครับแล้วก็ประกันภาคสมัครใจชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกและชั้นสามก็จ่ายตามหน้ากรมธรรม์ไม่ต่ำกว่าห้าแสนเช่นเดียวกันนะครับหน้าตารางระบุเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นทรัพย์สินของคู่กรณีจ่ายหรือไม่จ่ายนะครับซ่อมรถคู่กรณีนะครับ แต่ข้อยกเว้นอย่างเดียวคือไม่ซ่อมรถเราเองเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสรุปไม่มีใบขับขี่ประกันรถยนต์ทั้งพรบและประเภทสมัครใจชั้นหนึ่ง สองบวกสามบวกหรือชั้นสามธรรมดาจ่ายครับจ่ายคู่กรณีครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่